อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมปีนี้ปรับตัวลดลงจากระดับ ห้าสิบห้าจุดสี่ เป็น ห้าสิบสี่จุดสอง ปรับตัวลดลงทุกรายการต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่และอยู่ในระดับที่ต่ำสุดในรอบสองปีหลังผู้บริโภคมีความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าจากนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ และเศรษฐกิจไทยกำลังชะลอตัวอย่างต่อเนื่องแม้ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้และธนาคารแห่งประเทศไทยได้ใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายจากการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตั้งแต่ต้นปีมาแล้วสองครั้งรวม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ผู้บริโภครู้สึกว่าเศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวได้ช้าและการเข้าถึงสินเชื่อลำบากทั้งนี้มีข้อเสนอแนะต่อภาครัฐและแนวทางการดำเนินงานของภาคเอกชนว่าควรเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเช่นโครงการคนละครึ่งเพื่อช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจของไทยรวมถึงจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้นมาตรการทางการเงินที่ช่วยเหลือสภาพคล่องของภาคธุรกิจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจากงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศนอกจากนี้หอการค้าไทยยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะขยายตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากไทยถูกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้จากสหรัฐแบบรุนแรงที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ